สวัสดีครับวันนี้ช่องครูไอที Channel นะครับก็มีเกร็ดความรู้ดีๆนะครับที่จะมานำเสนอนะครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับครูประจำชั้นเป็นครูสมบัติมั่นเรืองศรีนะครับ เราจะมาดูนะครับวันนี้ทำอะไรนะครับ อันนี้นักเรียนกำลัง ทำข้อสอบนะครับวันนี้เป็นการสอบ กลางภาคนะครับเป็นการสอบกลางภาค วิชา คณิตศาสตร์นะครับวิชาแรกเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับเป็นวิชาคณิตศาสตร์กลางภาคมี50ข้อนะครับนี่แบบทดสอบนะครับแบบทดสอบ ที่ได้แจกไปทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์มันคืออยู่ที่นะครับผมใช้กระดาษคำตอบ แบบ zipgrade นะครับ นี่นะครับกระดาษคำตอบแบบ zipgrade นะครับกระดาษคำตอบแบบ zipgrade ที่ ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับผมสร้างขึ้นมาเองเป็นกระดาษคำตอบ จำนวน50ข้อนะครับแบบ4ตัวเลือกนะครับตัวเลือก1 2 3 4นะครับ เราก็จะเห็นว่าออกแบบโดยครู IT Channel นะครับกระดาษคำตอบมาตรฐาน50ข้อชนิดเลือกตอบ รหัสก็คือ4483นะครับ4483นี่นะครับ นักเรียนก็กำลังทำนะครับดูนะครับ เป็นกระดาษคำตอบมาในลูกขอดูหน่อยที่ฝนนะครับ ซึ่งการฝนนะครับ ใช้ได้ทั้ง ดินสอ นะครับและปากกานะครับคนไหนใช้ปากกาฝนบ้างมีไหมครับ ปากกาฝนก็ได้นะครับใช้ปากกาฝนก็ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับใช้ปากกาฝนก็ได้นะครับถ้าปากกาฝนนะครับ สำหรับแอป zipgrade ยิ่งดีนะครับ นักเรียนในห้องนะครับจำนวน18คนนะครับวันนี้18คนมาครบนะครับกำลังทดสอบวิชาแรกนะครับเราจะดูนะครับว่าการทดสอบเนี่ยนะครับหลังจากที่นักเรียนทดสอบแล้วนะครับส่งข้อสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับส่งข้อสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะตรวจนะครับผมจะตรวจด้วย มือถือนะครับตรวจด้วยมือถือนะครับตรวจด้วยมือถือ ให้ดูเห็นเลยนะครับ จะได้รู้ว่าง่ายแล้วก็สะดวกแค่ไหนนะครับ ทั้งง่ายแล้วก็สะดวกนะครับสำหรับ การตรวจข้อสอบด้วยแอป zipgrade นะครับ ให้เวลา1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงสำหรับ50ข้อนะครับ1ชั่วโมงสำหรับ50ข้อ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะรอให้นักเรียนทำการทดสอบเสร็จนะครับเมื่อทำการทดสอบเสร็จแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่า เวลาตรวจด้วย โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะง่ายและสะดวกแค่ไหนครับตอนนี้ไปเฉลยคำตอบรอเลยครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาเฉลยนะครับ ใส่กระดาษนะครับเฉลยกระดาษคำตอบนะครับเฉลยกระดาษคำตอบ ใส่เข้าไป ในกระดาษที่ รหัสเดียวกันนะครับ เฉลยคำตอบใส่กระดาษที่ รหัสเดียวกันที่ใช้สลับสอบนะครับอันนั้นก็คือนะครับรหัส 4483 นะครับรหัส 4483 ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเฉลยเอาไว้แล้วนะครับอันนี้ผมเฉลยเอาไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำการเชื่อมต่อนะครับเฉลย คำตอบลงไปในโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่โทรศัพท์มือถือนะครับที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเราก็จะเข้ามาที่แอป zipgrade นะครับเข้ามาที่แอป zipgrade นะครับ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยถ้าล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะจำค่าไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Quiz นะครับแล้วก็เพิ่มไปที่ New Quiz ตรงนี้นะครับเพิ่มไปที่ New Quiz แล้วก็เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อให้เป็น อะไรครับอันนี้ชั่วโมงนะครับวิชาคณิตนะครับ คณิตป .5 คณิตป .5 นะครับ กลางภาคนะครับ กลางภาคนะครับวันที่สอบก็วันนี้นะครับเลือกตรงนี้นะครับเลือกชั้นนะครับชั้นที่นี่ก็คือชั้นป .5/1 นะครับชั้นป .5/1 นะครับชั้นป .5/1 แล้วก็ กดพอได้เรียบร้อยก็กดโอเคนะครับกดโอเค นะครับ โอ้นะครับเรายังไม่ได้เลือกนะครับขอโทษนะครับเรายังไม่ได้เลือกกระดาษคำตอบนะครับกระดาษคำตอบของเราก็คือ CC นะครับ 4483 นะครับ 4483 ก็เลื่อนลงไปดูนะครับว่ากระดาษคำตอบ 4483 50 ข้อนะครับ 4483 50 ข้อนี่ครับเจอแล้วครับ 4483 ก็เลือก 4483 เข้าไปอันดับแรกนะครับเปลี่ยนชื่อแบบทดสอบ 2 เลือกกระดาษคำตอบนะครับแล้วก็ 3 เลือกห้องนะครับเลือกห้องแล้วก็กดโอเคนะครับพอกดโอเคพอกดโอเคเสร็จปุ๊บตรงนี้ เราจะมาตรงนี้นะครับตรง edit key ตรงนี้นะครับ edit key นะครับ เราจะมา edit key แล้วเราก็จะไปเลือกไปที่ scan for key นะครับ scan for key ดูนะครับจะเลือกไปที่ scan for key นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไอ้ตรง scan for key เนี่ยนะครับเราก็เอา key ขึ้นมานะครับเอา key ขึ้นมาวาง key เอาไว้นะครับแล้วก็เอาโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ส่องไปที่ให้มันเจอ QR code ของมันนะครับครับดูนะครับผมจะสแกนนะครับ วางให้นิ่งๆนะครับผมจะวางให้นิ่งๆนะครับแล้วก็ ยกขึ้นมาสแกนนะครับ สแกนได้แล้วครับตอนนี้สแกนได้แล้วนะครับ สแกนได้แล้วนะครับ พอสแกนได้แล้วนะครับก็จะเป็นการเนี่ยนะครับสแกนได้แล้วก็กดไปที่ use ครับก็คือใช้นะครับ ส่วนคะแนนให้เท่าไหร่ครับคะแนนก็คือให้1คะแนนให้1คะแนนตามนี้นะครับให้1คะแนนแล้วก็กดไปที่ save ครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับว่า กระดาษคำตอบของเราเนี่ยเฉลยหมดทุกข้อหรือยังนะครับเฉลยหมดทุกข้อแล้วนะครับ เฉลยหมดทุกข้อแล้ว ก็เตรียมพร้อมนะครับเมื่อมีนักเรียนส่งนะครับเมื่อนักเรียนส่งเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการตรวจได้เลยนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับรอการตรวจนะครับ ให้นักเรียนตรวจสอบดูนะครับก่อนจะส่งนะครับให้นักเรียนตรวจสอบดูว่าเขียนชื่อเลขที่ชั้นครบไหมและที่สำคัญ นักเรียนฝนได้ถูกไหมนะครับฝนเลขประจำตัวนะครับ ฝนเลขประจำตัวได้ถูกไหมอยู่ในช่องเดียวกันไหมตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะส่งนะครับเดี๋ยวข้อมูลมันจะคลาดเคลื่อนนะครับมันจะไม่แสดงผลนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับให้มาส่งเข้าแถวมาส่งตามเลขที่ครับ ให้เข้าแถวมาส่งตามเลขที่ครับตั้งแถวไว้ก่อนนะครับ มาตรงนี้ ข้อสอบครับกระดาษคำถามครับเอากระดาษคำถามมาก่อนครับเอากระดาษคำถามมาด้วยครับ เอากระดาษคำถามมาวางตรงนี้เดี๋ยวครับเลขที่1ก่อน กระดาษคำถามมานะครับกระดาษคำตอบเอามาส่งที่ครูกระดาษคำถามวางตรงนี้นะครับมาวางตรงนี้
มีรอยลิขิตเลยนะครับ
ตรงนี้นะครับ วางลงไปนะครับมาเลขที่2ครับเลขที่3เข้าแถวครับเข้าแถวดีๆเข้าแถวดีๆ นะครับ เลขที่4เลขที่5เลขที่6เลขที่7เลขที่7เลขที่8เลขที่9เลขที่10เลขที่11เลขที่12เลขที่13 เลขที่14เลขที่15เลขที่16เลขที่17เลขที่18ครบแล้วนะครับอันนี้ก็คือกระดาษคำตอบนะครับที่นักเรียนเขาได้ส่งมาแล้วนะครับกระดาษคำตอบครบทั้ง18คนนะครับนี่กระดาษคำตอบเราจะมาทำการตรวจข้อสอบนะครับตรวจข้อสอบที่นักเรียนได้ให้มาเนี่ยนะครับว่า นะครับทันทีทันใดเลยทราบผลทันทีนั่งที่ดีๆครับนั่งที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะประกาศผลแล้วครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็ ที่ โทรศัพท์ของเรานะครับเราก็ออกมานะครับสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะมาทำการตรวจนะครับเมื่อกี้นะครับ edit key เนี่ยนะครับ key เราตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราสแกนนะครับสแกนจาก ตรงนี้นะครับสแกนจาก ที่เราเฉลยเอาไว้นี้นะครับนี่เราสแกนจากที่เราเฉลยเอาไว้นะครับซึ่งแบบก็คือแบบ 4483 นะครับ 4483 ถ้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบบไว้ให้ข้างล่างนะครับอันนี้คือเฉลยนะครับเสร็จแล้วที่โทรศัพท์นะครับเราก็กลับออกมานะครับถอยหลังกลับออกมานะครับแล้วเรามาเริ่มที่ scan paper นะครับมาที่ scan paper นะครับพอมาที่ scan paper นะครับก็จะตรวจคนที่1นะครับผมจะตรวจคนที่1ก็เอาใส่มานะครับวางให้ได้ระดับนะครับ พอได้ระดับปุ๊บเขาก็จะตรวจออกมาแบบนี้เลยครับนี่นะครับทันทีทันใดเลยเห็นไหมครับตรวจออกมาแล้วนะครับนี่นะครับเด็กชาย student ก็คือกฤษกรศรีมานะครับกฤษกรศรีมานะครับกฤษกรศรีมาตรวจไปแล้วนะครับกฤษกรได้คะแนน22จาก50ข้อไม่ถึงครึ่งเลยนะลูกไม่ผ่าน ต่อไปนะครับก็สแกนของคนต่อไปนะครับสแกนคนต่อไปก็ถอยหลังนะครับถอยหลังออกมานะครับถอยหลังออกมานะครับ ต่อไปนะครับคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายก็ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาตรวจดูนะครับว่า ใน แอปของเรานี่เป็นอย่างไรนะครับ เป็นอย่างไรนะครับเห็นไหมครับมีการตรวจออกมาแล้วนะครับ ตรวจออกมาแล้วนะครับเป็นกระดาษคำตอบ50ข้อนะครับแบบเลือก 4483 ตรวจทั้งหมดนะครับ18คนนะครับ18คนนะครับจำนวนคำถาม50ข้อนะครับเขาก็จะบอกออกมาหมดเลยนะครับประกาศออกมาหมดเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับวิธีการนำคะแนนไปใช้นะครับ วิธีการนำคะแนนไปใช้ นะครับก็ให้เรามาตรงนี้นะครับไปตรงนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ export data นะครับ export data นะครับ export data ตรงนี้นะครับไปตรงมุม3ปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่คำว่า export data นะครับไปที่ export data พอ export data มันจะ export data ได้2แบบนะครับก็คือส่งออกมาเป็นไฟล์ PDF เป็นรูปภาพเลยครับว่าแต่ละคนแต่ละคนนะครับ ส่งออกมาแบบนี้นะครับ ส่งนะครับ คลิกไปที่ Export นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเซฟนะครับเขาจะถามว่าเราต้องการเซฟไว้ที่ไหนนะครับ เซฟไว้ที่ไหนทีนี้ผมจะเซฟ ง่ายๆเลยนะครับผมจะเปิดเซฟเอาไว้ที่ Line แล้วกันนะครับส่งไปทาง Line เลยนะครับ Line ห้องนะครับ Line ห้องเลยนะครับ Line ของห้องนะครับเช่น Line ของห้องป .5/1 Line ของห้องป .5/1 นี่นะครับเปิดเข้าไป Line แล้วก็แชร์ครับกดไปที่แชร์นะครับ มันก็จะส่งมาแล้วครับนี่ครับมาทั้งหมดเลยนะครับ 2.8 เมกเนี่ยเป็นทั้งหมด 18 คนนะครับ18 คนเลยนะครับที่อยู่เข้ามาในนี้นะครับในนี้ใน18 คนนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราลองเปิดดูนะครับเปิดด้วย PDF นะครับ มันจะ แล้วแต่คนเลยครับกระดาษคำตอบของแต่ละคนเห็นไหมครับนี่ครับกระดาษคำตอบของแต่ละคนก็จะมาพร้อมวิเคราะห์คะแนนมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับทั้งหมด 18 คนนะครับ18 คนนะครับ วิเคราะห์มาให้ดูทั้ง 18 คนนะครับ18 คนเรียบร้อยนะครับต่อมาเราจะมาส่งออกอีกแบบนึงนะครับ เราจะมาส่งออกอีกแบบนึง นะครับอีกแบบนี้นะครับเราสามารถเก็บรวบรวมคะแนนได้เป็นไฟล์ เป็นไฟล์ Excel ได้เลยนะครับก็คือมาส่งออกใหม่นะครับ มาส่งออกแล้วก็ export data ตรงนี้นะครับตัวนี้เลือกให้เป็น CSV นะครับ CSV full data format นะครับ CSV ผมจะไว้ที่เดิมนะครับเนี่ย CSV ไว้ที่เดิมเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกไปที่ห้องป .5/1 แล้วก็แชร์ไปนะครับ แชร์ไปนะครับพอแชร์มาแล้วนะครับมันก็จะมาแล้วครับเป็นไฟล์ CSV นะครับลองเปิดด้วยชีตดูนะครับ นี่เห็นไหมครับมีคะแนนมาให้หมดเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนนะครับมีคะแนนมาให้ดูหมดทุกคนเลยบอกว่าแล้วแต่ละข้อเนี่ยนักเรียนนะครับเฉลยข้อไหนนักเรียนกาข้อไหนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับบอกมาอย่างละเอียดเลยนะครับ บอกมาอย่างละเอียดหมดเลยนะครับในตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการง่ายนะครับในการที่ตรวจข้อสอบนะครับสอบข้อสอบด้วยกระดาษคำตอบนะครับกระดาษคำตอบแบบ zipgrade นะครับกระดาษคำตอบแบบ zipgrade นะครับแบบ zipgrade ด้วยแอป และก็ตรวจด้วยแอป zipgrade นะครับอันนี้กระดาษคำตอบเป็นภาษาไทยนะครับผมออกแบบเองนะครับผมทำเองนะครับ เดี๋ยวแชร์ฟอร์มให้นะครับท่านสามารถนำฟอร์มที่ผมแชร์ให้ไปใช้งานแล้วก็นำกระดาษไปใช้งานได้เลยนะครับเป็นเวอร์ชันของท่านเองได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับการ ตรวจข้อสอบนะครับการสอบด้วยกระดาษ zipgrade และตรวจข้อสอบด้วยแอป zipgrade เนี่ยจะเอาไว้เท่านี้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ ลองศึกษาดูนะครับ โดยเฉพาะนะครับที่ทำได้อย่างนี้นะครับต้องสมัครเป็น VIP ก่อนนะครับผมสมัคร VIP นะครับ 6.99 ดอลลาร์ก็ประมาณ200 กว่าบาทนะครับ220 กว่าบาทนะครับต่อปีนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับแล้วท่านจะสแกนกระดาษได้อย่างไม่จำกัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆ จะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ